ก็ก่อนมาเรียนก็จริงๆอันนี้จะให้น้องเรียนเพื่อ เรียกว่าสร้างพื้นฐานเกี่ยวกับความ การสื่อสารภาษาอังกฤษเนาะให้น้องสามารถ ฟังได้พูดได้ ครับ ก็ก่อนหน้านี้จะค่อนข้างยังไม่ค่อยมีไม่ค่อยรู้จักเพื่อนเยอะเนาะก็ยัง ติดอยู่กับการเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยครับอาจจะเข้ายังเข้าสังคมไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าพอพอได้มาเรียนที่นี่เนาะ teacher ก็ ในครั้งแรกๆอะครับก็จะยังไม่สามารถเข้าเองได้ผู้ปกครองจะต้องเข้าไปนั่งด้วยเป็นเพื่อนนะครับแต่ว่าตอนหลังมาคือน้องก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ teacher เนี่ยก็คอยดูแลน้องเป็นอย่างดีจนน้อง มีความมั่นใจว่าเขาสามารถเรียนได้อย่างปลอดภัยนะครับแล้วพอหลังๆมาผู้ปกครองเนี่ยก็ไม่ต้องเข้าแล้วน้องสามารถเข้าเรียนกับ teacher ได้ได้เองเลย นะครับ ครับก็มีเรื่องของคำศัพท์เนาะคำศัพท์ที่น้องสามารถพูด เป็นคำๆได้กับภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ สามารถฟังเข้าใจได้ วิธีการสอนนะครับแล้วก็ เขาเรียกว่า บุคลิกของ teacher เนาะความความเป็นความเป็นกันเองของของ teacher นะครับที่สามารถทำให้น้องสามารถเข้าเรียนเองได้โดยที่ ไม่กังวลนะครับ ชอบครับชอบอันนี้ก็เรียนเพิ่ม เรียนต่ออีกคอร์สหนึ่งแล้วเนาะก็คือตอนแรกก็ถามน้องว่าถ้าจบคอร์สนี้แล้วอยากเรียนต่อไหมน้องบอกว่าอยากเรียนนะครับก็คิดว่า เบต้าน่าจะสนุกแล้วก็มีความสุขกับการเรียนครับ ทาง Facebook คุณแม่ก็เป็นคนหาหลักสูตรเนาะอยากให้น้องลองลองดูครับก็รู้จักผ่าน Facebook สำหรับผู้ปกครองท่านอื่นที่กำลังมองหาเนาะสถานที่สำหรับการฝึก อังกฤษให้กับลูกๆนะครับ ก็แนะนำที่ Funtime เนาะ teacher เป็นกันเองนะครับสอน สอนน้องดีนะครับแล้วก็เรียกว่าเด็กๆมีความสนุกกับการเรียนครับ